สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทน ภูมิใจนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทน ชูศักยภาพรุกปรับแผนพัฒนาตำบลประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสวงเดชธรรมชัย พัฒนาการอำเภอท่าอุเทน มอบหมายให้นายพรชัยศรีหมงคล นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ พร้อมด้วยนางสาวอรอุมาแก้วอุ่น อาสาพัฒนา ลงพื้นที่ประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนตำบลพนอม วันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสวงเดชธรรมชัย พัฒนาการอำเภอท่าอุเทน มอบหมายให้นายสิริพันธ์ตีจิต นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวอรอุมาแก้วอุ่น อาสาพัฒนา ลงพื้นที่จัดทำแผนพัฒนาตำบลรามราช และตำบลเวินพบาท ชูศักยภาพการจัดทำแผนพัฒนาตำบลประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหกพช.ท่าอุเทน ลงพื้นที่ขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือกขคจ.ตามหลักธรรมาภิบาล บ้านโคกสว่างหมู่ที่ เก้า ตำบลพะทาย อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม นายสวงเดชธรรมชัย พัฒนาการอำเภอท่าอุเทน พร้อมด้วยนายพรชัยศรีหมงคล นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ และนางสาวอรอุมาแก้วอุ่น อาสาพัฒนา ลงพื้นที่จัดทำแผนพัฒนาชุมชน ตำบลหนองเทา ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทน ร่วมกิจกรรมวันคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือวันกม.อำเภอท่าอุเทน ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสวงเดชธรรมชัย มอบหมายให้นายสิริพันธ์ตรีจิต นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวอรอุมาแก้วอุ่น อาสาพัฒนา ลงพื้นที่ขับเคลื่อนการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ในหมู่บ้านที่มีโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือกขคจ.เพื่อส่งเสริมการดำเนินงานกองทุนเข้มแข็งตามหลักธรรมาภิบาลในหมู่บ้าน ณ บ้านแพงหมู่ที่สาม ตำบลรามราช อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม พร้อมนี้ได้ลงพื้นที่เร่งส่งเสริมการดำเนินงานกิจกรรม บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ก็เฮ็ดมานานเลย
ได้จักปีละ
สี่ห้าปีแล้วค่ะเออเฮ็ดมาตลอดตลอด
สี่ห้าปีแล้วเนาะอ๋อ อัน มื้อหนึ่งนี่เรียกว่าเฮาขายนี่ได้ได้จักบาทนี่ขายซุมื้อบ่
ก็ได้เยอะ กับ สองมื้อขายเทื่อนึงสามมื้อขายเทื่อนึงค่ะค่ะก็ได้มื้อละร้อยกว่า
สองมื้อขายทีหนึ่งเก็บขายเนาะอืม อืม
มื้อละสองร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ได้เดือนหนึ่งก็มีรายได้หลายอยู่
เออก็พอได้ใช้พอได้พอได้ใส่ซอง
ก็เพิ่ม <laughs> พอได้ใส่ซอง บุญนะครับ
ค่ะพอได้ใส่ซองพอเป็นผู้ช่วยก็รู้อยู่แล้วว่า
ครับ
มีแต่ซองบุญซองตามแต่งงานบวชงานบุญเนี่ยไปตลอดก็ได้
ครับ
พักนี่แหละขายได้แค่ละ
มีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะลดค่าใช้จ่าย แล้วเก็บเงินต้นเดือน กลางเดือนก็จะโดนเก็บไปแล้ว
ค่ะ ที่บอกว่า
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทน ร่วมรณรงค์สวมใส่ผ้าไทย ในสโลแกน ผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมวิดีโอพรีเซนต์การสรุปผลงานประจำเดือนมีนาคม ขอบคุณค่ะ